ครับวันนี้มารีวิวนะครับในส่วนของกล้องหน้าและกล้องหลังของ iPhone 12 Pro Max นะครับที่ได้แจ้งไปว่ามี 4 ตัวด้านหลัง แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับจะแจ้งในส่วนของขนาดของแต่ละกล้องนะครับว่ามีกี่ล้านพิกเซลและสามารถถ่ายวิดีโอได้เท่าไหร่ iPhone 12 นะครับตัวนี้ได้รีวิวในส่วนของรุ่นนะครับของ iPhone จะมีทั้งหมด 4 รุ่นคือรุ่น 5.4 นะครับรุ่นเริ่มต้นนะครับราคาอยู่ที่ 21,100 บาท และรุ่น 12 Max นะครับอยู่ที่ 6.1 นิ้วนะครับราคาอยู่ที่ 24,400 บาท รุ่นที่ 3 นะ12 Pro นะครับหน้าจออยู่ที่ 6.1 นะครับ 32,500 บาทนะครับและรุ่นพี่ใหญ่สุด 6.7 นิ้วนะครับราคาอยู่ที่ 35,800 บาทนะครับตัวนี้ก็เป็นการรีวิวเปรียบเทียบนะครับในแต่ละช่องก็มีราคาที่ตรงกันนะครับครับในส่วนนี้นะครับจะรีวิวนะครับเปรียบเทียบกับ iPhone 11 Pro Max ด้วยนะครับว่ามีขนาดหน้าจอและก็กล้องแตกต่างกับ iPhone 12 ยังไงนะครับ iPhone 12 Pro Max หน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับส่วน iPhone 11 อยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับมีกล้องหน้า 12 ล้านพิกเซลกล้องหลัง 4 ตัวประกอบไปด้วยกล้อง telephoto 64 ล้านพิกเซลกล้อง wide 32 ล้านพิกเซลกล้อง ultra wide 32 ล้านพิกเซลแล้วกล้อง LiDAR scan นะครับคล้ายๆกับ iPad Pro 2020 นะฮะตัววิดีโอนะฮะถ่ายแบบ 4K เหมือนกับ iPhone 11 Pro Max ในส่วนของ iPhone 11 Pro Max มีกล้อง 3 ตัวก็คือ 12 ล้านพิกเซลเท่ากันหมดเลยนะครับราคานะครับก็อยู่ที่ 35,000 นะครับก็ใกล้ๆกันเลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะครับ iPhone 12 Pro มีหน้าจออยู่ที่ 6.1 นะมากกว่า iPhone 11 Pro 5.8 นะมีกล้องหลังอยู่ที่ 4 ตัวนะครับประกอบไปด้วย64 ล้านพิกเซลนะครับกล้อง telephoto นะ32 ล้านพิกเซลกล้อง wide 32 ล้านกล้อง ultra wide และก็ LiDAR scan นะครับตัวนี้ก็ถ่ายวิดีโอ 4K ได้เหมือนกันนะครับแต่ iPhone 11 นี่ก็จะมีในส่วนของกล้อง 3 ตัวนะครับกล้องหลังก็คือ 12 ล้านพิกเซลเท่ากันนะครับราคานะครับ iPhone 12 Pro นี่อยู่ที่ 32,500 นะครับส่วน iPhone 11 Pro ณตอนนี้นะครับอยู่ที่ 33,500 นะครับเดี๋ยวเรามาดูรุ่นต่อไปนะครับครับในส่วนของ iPhone 12 มีหน้าจออยู่ที่ 5.4 นิ้วนะครับน้อยกว่า iPhone 11 มีหน้าจออยู่ที่ 6.1 นิ้วกล้องหน้าอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลเหมือนกับ iPhone 11 กล้องหลังก็จะมีเช่นเดียวกันก็คือมีทั้ง 2 ตัวนะครับผมคาดว่านะครับน่าจะมีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับทั้ง ultra wide และ wide นะครับแต่ iPhone 11 นี่มีความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับตัวนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับราคาอยู่ที่นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 21,100 นะครับส่วน iPhone 11 ราคาณปัจจุบันอยู่ที่ 4,000 อันนี้ก็เป็นราคาที่หามานะครับครับสรุปทั้ง 3 รุ่นนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับที่ iPhone 12 ราคาถูกกว่า iPhone 11 ครับก็คือ 21,000เนี่ยก็คือเพราะผมว่านะฮะเป็นกับหน้าจอนะครับที่มีขนาดเล็กนะครับก็คือ 5.4 แล้วก็ข้อได้เปรียบของกล้องที่มีความละเอียดเพิ่มขึ้น 32 ล้านพิกเซล มากกว่าของ iPhone 11 ก็คือ 2 ล้านพิกเซล และในส่วนของ iPhone 12 Pro นะครับกับ 11 Pro เนี่ยผมดูแล้ว iPhone 12 Pro เนี่ยราคาถูกกว่านะครับ และกล้องก็มากกว่านะครับ 4 ตัวแล้วก็หน้าจอใหญ่กว่า อันนี้ก็คุ้มนะครับในการที่จะเลือกตัวนี้นะครับ และในส่วนของตัวสุดท้ายรุ่นพี่นะครับก็คือ iPhone 12 Pro Max ก็จะมีกล้องที่เหนือกว่าก็คือ 4 ตัวจะมีในส่วนของราคาที่ใกล้เคียงกัน ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างรุ่นกลางกับรุ่นใหญ่นี่ก็ใกล้ๆเคียงกัน แต่ว่าข้อดีก็คือกล้องละเอียดกว่า แล้วก็มีกล้องมากกว่านะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับ ช่อง apple.com นะครับ แล้วก็ droidsans นะครับที่ข้อมูลมานะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ก็คลิปนี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ